สบายดีทุกคนนะเมื่อวานครับเจ้าจะมาแนะนำวิธีการถอนเงินออกจากบิตทา,าซ่าเนาะซึ่งอตอนนี้บาลานซ์ของพรพเจ้ามี15,000เรือ1 5 0 0 0เนาะสิบาเก้าร้อยสามสิบบาทเนาะที่จริงพอได้ลงทุนมาตะกิบเดียวนะตอนนี้ได้มาฟรีๆเลยแล้วทีนี้เขาจะมาถอนกันว่าจะถอนได้บนะ่เนาะโดยวิธีการเราจะบบได้ันดับแรกเนาะ เขาต้องโหลดแอปตัวนี้ขึ้นมาครับซึ่งมันมี2เวอร์ชันเนาะของบิตาซ่าเนี่จะเป็นเวอร์ชันไทยกับ global เป็นมาร์เก็ตสำหรับทั่วโลกเนาะฉะนั้นหลังจากเขาเข้ามาแอปนี้แล้วเนาะให้เขาเข้ามากดเอ่อแคลคาวของเรามากดสวิสเนาะสวิสแคลคาวนี่เนาะแล้วก็มาเลือก global เนาะอ่าโอเคตัวนี้เทคทีนี้เขาจะเข้ามาอ่าตัวเว็บของ global ล่ะเป็นแอปของ global ล่ะ ตอนนี้ยังบ่มีเงินอยางจะกินเนาะเดี๋ยวนี้เราเรากลับไปเวอร์ชันตัวนั้นก่อนเวอร์ชันไทยก่อนแล้วทำการทรานสเฟอร์เงินกันเนะาะเข้ามา w อลเลตแล้วก็มาเลยคิปโตแล้วก็มาทรานสเฟอร์เนาะตอนนี้มันหมื่นหกละขึ้นมาเนาะเพราะว่าเราจะโอนจากไทยแลนด์า Thailand มาเป็น g l o b a l เนาะทีนี้เราเลือกสมมติเราเอาเบิร์ดเลยเนาะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด จำนวนตัวน no. ี哈哈哈้นะซึ่งเขาสามารถโอนเหรียญอื่นก็นได้นะแล้วทีนี้เขาจะโอนมาเป็น global นะกด transfer เลยนะ understand เอ๊ะนะทีนี้ transfer ไป global เรียบร้อยเนาะเอามาเช็คบัง global ของเขาบัดนี้อ่ามานี่ Swiss account global เนาะตอนนี้ล็อกอินเข้าไป โอเคตอนนี้นี่มาเรียบร้อยเนาะตอนนี้เป็นเงินอยู่ประมาณ4ี่พันเออสี่ร้อยกุลเียนเนาะสี400่ร้อยที่จริงมันเคยขึ้นมาไปสองหมื่น 20, กุลเลียนเนะ่ยห้าร้อยกุลเียนเนาะแต่ว่ามันลงมาจาักหน่อยและเพราะว่าส่งผลต,ตัวมินะมันจะพุ่งกระจายเลยเนาะหลายตอยเท่าอ่าตอนนี้เขามาเบิงตลาดบีทาซาบีทาซาเขาจะมาเซลเขาจะเซลเป็น u d t เนาะ มันจะเซลเป็นยูนิตถ้าเราจะตั้งลิมิตขายก็จะเป็นราคาปัจจุบันนี้แมนศูนย์จุด7 55เนาเนาะเดี๋ยวตอนนี้จะทำการข้ m มาเกตของบิตาสากอนเนาะกดกดเซลทีนี้เซลเขาจะเซลราคาปัจจุบันเลยถืนว่า ถ้าขายปัจจุบันได้อยู่469นะ469ดอลลาร์ <c oughs> ถ้าเป็นมาเก็ตถ้าเป็นลิมิตกัจแมนฮาสมัตตตั้งร <c oughs> าคาฮาราสมัตตตั้งราคาตามใจฮารือว,ว่าต้องการถ้าขาราคาได้พอใจราคาได้ฮาสมัตตตั้งราคานั่นได้เลยโอเคตอนนี้เราจะขายทั้งหมด อันศูนยจุดเนอะสามสามหกเราก็เห็นศูนย์จุดสามเจโอเคแล้วทีนี้เราจะได้ it, มาเป็นเงินเท่าไดมันก็จะโชว์อยู่นี่ฟีมนหนึ่งบาททีนี้กดเซลกด accept ก่ like save, อ,อนเซละมันจะบอกเราละเอียดโอเค confirm บอนเฟิร์ม okay. เรียบร้อย ตอนนี้อะเบอรเบิรงอ่า market ของเฮาโน้ตเดสก์บ็อกซ์มาร์ของเฮาว่าอ๋อตอนนี้มันกขายไปดุจเงนีนยหกค้าเนาะสามเจ็ดหกค้าอู้เรียบร้อยลเลยมั้งตอนนี้ขายมาเรียบร้อยเลยเนี่ยงานเนาะอ่านี่ยังเปิดเจดีเีนยังมียังรอจะ เพราะว่ามัน,มนกำลังดีดขึ้นไปนะโ okay. อเคตอนนี้ขายเรียบร้อยโอ้ oh, เป็น UDT เรียบร้อยเนะตอนนี้บีทาซหายไปแล้วเรือเป็น UDT ทีนี้เอาจัดถอนได้บวเนาะแน่นอนตอนนี้เราต้อง transfer เงินตัวน,นี้กลับคืนไปอยู่ในอแอปบีทาซาของไทยเนาะมงเป็น2%ันนี้ global เวอร์ชันอ่าแล้วทีนี้เขาต้องโอนเงินจาก global ไปเป็นไปไทยนอก global มาไทยแลนด์โอเคแม็กสูงสุดเลยเอาไปบดเลยเนาะ469 transfer c on firm เรียบร้อยโอเคทีนี้เขาจะไป s w i ต t ซอ c ์แลนมาเป็นไทยแลนด์อ่า เรื่องว่าเข้าแอปไทยแลนด์เนาะเอาเงินเข้าไปโอเคเงินเข้ามาละอ่าเป็น USD T โ okay. อเคเดี๋ยวเลยเนาะทีนี้เขาจะถอนอ่าเขาจะถอนเข้าไปแน,นสวิธีการถอนเข้าไปแน,นสเลยโอเคเขาจะถอนเข้าไปแนสเลยเนาะโอเคเนาะเขาจะเอาในกระเป๋า USD T ก่อนจาก แอปบายนส์ ance, ทีนี้เอามาเลือกานิตเวลกของทรอนแล้วก็ปีเอาเลยกระเป๋าเนาะมากด withdraw แล้วเอามาใส่เอามาเลือกเป็นอ่า withdraw ก่อนเอามาเลือกคอยกันเนาะอาจจะถอนเป็น u ดดทีทีนี้เขาต้องเลือกเป็นเป็นทรอนเนาะแน่นอนแหละอาจจะถอนเป็นทรอนก็ค่าฟรีบันทึกมีแต่หนึ่งดอลลาร์เนาะแต่ว่าปิ๊บนี่ก็ะเถิกศู 8, แต่ว่าเขาจะเลือกทรอนดีกว่า ค okay. ทีนี้เราจะถอนทั้งหมดเลยเนาะนะถอนทั้งหมดเลยฟรีเท่านั้นโอเคอันดับแรกเราก็ต้องใส่เลขก,กระเป๋าก่อนเนาะโอเคเน็ตเวิร์กอดเดรสเอาใส่ยัจนี่อ่า อ๋อเคยถอดในเอชิญจากหนุง่งไโอเคทีนี้เราใส่แมกเต็มเลยเนาะกดถอนไปแล้วเซียคาฟีหนึ่งหนึ่งงาล้าเท่านั้นเอากด w i t อ d r คอนเฟิร์มว้าวเรียบร้อยเนาะทีนี้เอาไปเช็คบนแอปแอนด์แอนด์สของเขาว่ามันจะเข้าไวเลซ่าเนะคือบิตาซ่าเนี่ยโคตรใจดีเลยบางคนได้เป็นหลายล้านเลยเนาะ วัวสว่างนั้นก็จะแจกบ,าสาสบีทิซัทนะครับบีทิซัทบีทิซัทเนี่ยฟรีทีนี้เราก็เอนว่าลงทะเบ,บียนละเทรดอยู่ในบิตอยู่ในฮาร์อยู่ในแอปตัวนี้แล้วก็จะมีอะคอมมิชชัน่นเกิดขึ้นเนาะเนี่ยเกิเนสเต็กล้วก็เอาส่วนมูอมาอ่อาณา r e สเตอร์ p a r l i n งเราก็จะได้คอมมิชชั่นเป็นเหรียญบีทิซัทนะครับบีทิซัทนะโอเคทีนี้เรียบร้อยเนาะเราจะไปเบิ่ง กระเป๋าของ Binance ของเขาหลังจากนั้นเทาก็สามารถขายได้เลยเนาะสามารถแ <c oughs> จ้งมาจากเมลแล้วว่าตอนนี้ถอนมาเรียบร้อยแต่ว่านนะขเขาต้องคอน Conf เฟิร์มนะไปคอนเฟิร์มอยู่ใน Gmail เขาก่อนกดคอนเฟิร์มคอนเฟิร์มเงินมาจริงจะถอนออกมาได้คือว่าเรียบร้อยเนาะตอนนี้กคอนะอเฟิร์มละรอเงินเข้าโ okay, อเคมาเช็คบ้างว่า มันเข้ามาเรย,ย่อยๆนะตอนนี้ถอนเข้ามาเรียบร้อย Binance Confirm เรียบร้อยนะเนาะเงินเข้ามาแล้วออาได้มาแล้ว468ดอลลาร์ตอนนี้สามารถถอนแล้วก็สามารถไปขายเป็นกรีบได้เลยเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนาะอ่าเป็นกำไรเล็กๆ,ๆน้อยๆเนาะจากเว็บของปีทาซาได้อขอค่าขนมของฟรี โอเคนะสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ